ยังไม่ควบรวมสร้างอนาคตไทยจับมือไทยสร้างไทยเป็นพันธมิตรทางการเมือง 29 ธันวาคม 2565 ที่ร้านอาหารคอนเนอร์สุขุมวิท 26 พรรคสร้างอนาคตไทย พรรคไทยสร้างไทย นำโดยนายสมคิด จาตุศรีพิทักษ์ ประธานพรรคสร้างอนาคตไทย คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย นายโภคิน พลกุล ประธานยุทธศาสตร์พรรคไทยสร้างไทย นายอุตตม สาวนายน หัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทย ร่วมพูดคุยกันหารือทิศทางทางการเมืองโดยทันทีที่แกนนำมาถึงร้านอาหารคอนเนอร์ ได้เข้าไปหารือในห้องอาหารก่อนออกมาร่วมกันแถลงข่าวในเวลา 10:25 น.นายโภคินกล่าวว่าทั้งสองพรรคได้พูดคุยกันมาเป็นระยะระยะในฐานะที่เป็นเพื่อนเก่า เคยทำงานร่วมกันมานาน ไม่เคยเห็นยุคใดสมัยใดการเมืองย่ำแย่มีปัญหาทั้งเรื่องเชิงชิงอำนาจ อำนาจรัฐขณะที่ระบบราชการไม่ตอบสนองต่อประชาชน กลับไปตอบสนองผู้มีอิทธิพลนักธุรกิจสีเทาตลอดเวลามีแต่ความขัดแย้งทำให้ประเทศเดินไปไม่ได้ หากปล่อยสถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไปจะทำให้ประชาชนไม่มีอนาคต ประเทศไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ จึงมาคุยกันหาแนวทางให้ประเทศควรเอาจริงเอาจังในการแก้ไขปัญหา และการร่วมแรงร่วมใจสิ่งแรกที่เห็นตรงกันคือ มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ไม่เช่นนั้นจะไม่มีทางให้ประชาชนมีส่วนร่วม มีอำนาจได้อย่างแท้จริง เพราะไม่อยากเห็นทุกคนจำนนต่ออำนาจรัฐ อำนาจเงิน หากเริ่มต้นตรงนี้ได้เรื่องอื่นจะตามมาเอง คุณหญิงสุดารัตน์กล่าวว่า ส่วนตัวและนายสมคิดเคยทำงานร่วมกันมาหลายสิบปี ในฐานะคนที่ผ่านประสบการณ์มาและเคยทำนโยบายที่สำคัญให้กับประเทศจนสำเร็จ ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ ลูกหลานคนรุ่นใหม่จะอยู่อย่างไร ดังนั้นภารกิจครั้งนี้คือการสร้างพรรคการเมือง เพื่อส่งมอบประเทศไทยให้คนรุ่นต่อไป จึงมาหารือร่วมกันว่าจะร่วมงานการเมืองกันต่ออย่างไร ที่ไม่ใช่การแย่งชิงตำแหน่งแย่งชิงอำนาจ โดยตกลงกันว่าจะพยายามแสวงหาทางออกให้บ้านเมือง และร่วมมือกันเป็นพันธมิตรยุติความขัดแย้งทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมนายอุตตมะกล่าวว่าความท้าทายที่เกิดขึ้นจึงต้องมาผนึกกำลังเป็นพันธมิตร เพื่อทำให้บ้านเมือง เพราะปัญหาบ้านเมืองขณะนี้ใหญ่เกินกว่าที่คนไม่กี่คนจะมาแก้ได้ จึงต้องมาร่วมกันคิดร่วมกันทำ นายสมคิดกล่าวว่าตลอดที่อยู่การเมืองมา 20 ปี มีความตั้งใจทำงานมาตลอด และไม่เคยเห็นยุคใดที่การเมืองค่อนข้างย่ำแย่ จนอดเป็นห่วงไม่ได้ ทั้งเชิงความรับผิดชอบต่อหน้าที่ทางการเมือง การใช้ทรัพยากร เพื่อแย่งชิงผู้สมัครที่ทำอย่างโจ่งแจ้ง มีการโยกย้าย มีการลาออกไม่เว้นแต่ละวัน ความไม่สามารถในการบริหารภาครัฐแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชน การสร้างความสามัคคีเพราะยังอยู่ในวังวนของความแตกแยกจนประเทศอื่นล้ำหน้าประเทศไทยไปแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายและน่าเสียใจ หากปล่อยให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้ก็จะถดถอย ประชาชนไม่ควรนั่งมองดูอย่างไม่มีทางออก หรือนั่งรอชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหากไม่เปลี่ยนแปลง จึงคิดว่าถึงเวลาแล้วที่คนไทยต้องละวางในอัตตาแล้วมาช่วยกัน มาร่วมแก้ไขปัญหาให้ล่วงรู้ไปได้ โดยจากการหารือเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว การเดินหน้าครั้งนี้ไม่มีการทดลองงาน โดยยอมรับว่าที่จริงแล้วส่วนตัวไม่คิดทำการเมืองเพราะรู้สึกเหนื่อย แต่ที่ทำมาเพราะเห็นว่าภารกิจที่สำคัญคือ ต้องการสร้างพรรคการเมืองที่ดี เน้นการสร้างประเทศไม่เคยคิดเรื่องตำแหน่ง ขออย่าถามว่าเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ เพราะสิ่งนั้นคือปลายเหตุ เรื่องตำแหน่งไม่สำคัญเพราะได้มาทุกตำแหน่งแล้ว ส่วนตำแหน่งนายกอยู่ที่ฟ้าลิขิตฟ้าประทาน แต่สิ่งสำคัญคือการแก้ปัญหาให้ประเทศให้ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ